แหลงพัฒนาภูมิไทยครับ ท่านมีเวลา <coughs> เจ็ดนาทีนะครับเชิญนะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาจากพัทลุงครับท่าน ผมขอกราบเรียนท่านประธานว่า ผมจะใช้เวลาประมาณสิบนาทีซึ่งได้ขออนุญาตทางวิปเรียบร้อยแล้วเพื่อให้จบประเด็น ท่านประธานที่เคารพครับเอากันสั้นๆง่ายๆและก็จริงใจตรงไปตรงมา เข้าสู่เนื้อหาว่าทำไมจะต้องแก้ไข เพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วยเหตุผลที่สำคัญสองประการชัดเจนครับท่านประธานที่เคารพ ประการที่หนึ่งนั่นคือเรื่องของที่มา ประการที่สองนั่นคือเรื่องของเนื้อหาและสาระ ที่มามันมาอย่างไรครับท่านประธานที่เคารพนะครับ วันนี้เราต้องยอมรับความจริง เราจะปฏิเสธความจริงไม่ได้ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และมาตราที่กระผมกำลังจะกล่าวถึงที่จะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หกสิบแปด และมาตรา สองร้อยสามสิบเจ็ด มาจากคณะยกร่างรัฐธรรมนูญ และสมาชิกสภานิติบัญญัติ ที่ไม่ชอบธรรมมาจากการรัฐประหาร เป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปว่าการรัฐประหารคือการกระทำความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม มีความผิดฐานเป็นกบฏระวางโทษประหารชีวิต ฉะนั้นกฎหมายที่มาจากอาชญากรเนี่ยเราจะ ถือว่ามีความเป็นธรรมได้อย่างไงครับท่านประธานที่เคารพ เมื่อปีหนึ่งหกผมยังจำถ้อยคำคำหนึ่งของอดีตเลขาธิการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนายวิรัตศักดิ์จิระภาพงศ์ได้พูดไว้ชัดเจนมากว่าเขาไม่เคยเชื่อ ว่างาช้างเนี่ยมันจะงอกออกมาจากปากสุนัขได้ วันนี้ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าต้นงิ้วมันจะออกลูกเป็นทุเรียนพันหมอนทองได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นที่มาในประเด็นนี้ ก็ไม่ชอบธรรมน่าจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อศักดิ์ศรีเพื่อเกียรติภูมิของการปกครองประเทศในระบอบประชาธิปไตยของเรา ในประเด็นที่สองท่านประธานที่เคารพชอบอ้างกันนักกันหนาว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งรวมทั้งมาตรา หกสิบแปด สองสามเจ็ด ที่กระผมกำลังกราบเรียนนี้ด้วย บอกว่ามาจากการทำประชามติ ประชาชนเห็นด้วย สิบสี่ ล้านเสียงแต่ท่านประธานที่เคารพไม่เห็นด้วย สิบ ล้านเสียง และการทำประชามติในขณะนั้นอยู่ในบรรยากาศบางจังหวัดยังประกาศใช้กฎอัยการศึกอยู่เลย บรรยากาศเป็นเผด็จการเป็นบรรยากาศของการรัฐประหารและยังข่มขู่ด้วยว่าถ้าไม่ยอมให้ผ่านก็อาจจะหยิบรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งฉบับใดมาใช้ได้ สิ่งเหล่านี้ประชาชนบางคนก็จำยอมครับ เพื่อให้ประเทศเข้าสู่ภาวะปกติ นี่คือเรื่องของที่มากับท่านประธานที่เคารพ สิ่งที่ได้มาจากความไม่ถูกต้องก็สมควรจะปรับปรุงแก้ไข จริงๆแล้วสมควรจะต้องถูกยกเลิกไปด้วยซ้ำไปครับท่านประธาน เหตุผลที่สอง นั่นคือเนื้อหาและสาระกับท่านประธานที่เคารพ วันนี้ต้องยอมรับความจริงว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยเฉพาะมาตรา หกสิบแปด และ สองสามเจ็ด เนื้อหาสาระมันขัดต่อหลักประชาธิปไตย ขัดต่อหลักนิติธรรมขัดยังไงกับท่านประธานที่เคารพ หลักประชาธิปไตย สาม สี่ ห้า ประการ ได้บัญญัติไว้ชัดเจนเป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไป ว่าประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้น อำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศต้องเป็นของประชาชนถ้าพูดเป็นภาษาวิชาการซะหน่อยว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน ผมถามว่าหกแปดและสองสามเจ็ดเนี่ย มันมาจากปวงชนชาวไทยตรงไหนครับท่านประธาน ตรงนี้ก็ขัดด้วยหลักของประชาธิปไตยแล้ว สนชก็ดีคณะกรรมการยกร่างก็ดีล้วนแล้วแต่ถือกำเนิดจากระบบเผด็จการคณะรัฐประหารทั้งสิ้น แต่ผมก็ไม่เข้าใจ เพื่อนสมาชิกบางคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีในคราวที่เราต่อสู้ในคราวที่เราคัดค้าน ไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับห้าสิบยังไปชูธงแดงกันมาด้วยกัน โหวตโนวันนี้กลับเห็นดีเห็นชอบไปเสียแล้ว การเวลามันเปลี่ยนคนได้แต่ไม่ว่ากันครับท่านประธานที่เคารพ ท่านประธานที่เคารพครับหลักของอธิปไตยสวเป็นหนึ่งในอำนาจนิติบัญญัติทำไมสวเจ็ดสิบสี่คนจึงมาจากการเลือกตั้งของคนเจ็ดคนไอ้คนเจ็ดคนที่ว่าเพียงสี่คนยกมือสนับสนุนก็ได้เป็นสวแล้ว แล้วจะบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนได้อย่างไรเพราะอำนาจนิติบัญญัติคือหนึ่งในอำนาจอธิปไตย ฉะนั้นผมจึงบอกว่าสมควรที่จะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญและจริงๆแล้วต้องยกเลิกไปที่ด้วยซ้ำไปเพื่อหน้าตาและเพื่อเกียรติภูมิของประเทศ ท่านประธานที่เคารพมาดูในหลักที่สองยิ่งชัดเจน หลักที่สองของการปกครองประเทศในระบอบประชาธิปไตย คือเรื่องของสิทธิและเสรีภาพ บุคคลที่ถูกกล่าวหา พรรคที่ถูกกล่าวหาใครคนใดคนหนึ่งกระทำความผิดตามมาตรา หกสิบแปด แห่งรัฐธรรมนูญ เป็นยังไงครับท่าน ผิดคนเดียวแต่คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องรับผิดด้วย สิ่งเหล่านี้ไม่ถูกต้อง อาจารย์คนหนึ่งในมหาวิทยาลัยล่วงเกินลูกศิษย์อนาจารลูกศิษย์แล้วทำไมไม่ยุบมหาวิทยาลัยทิ้งเนี่ยแหละครับอาจารย์ท่านประธานที่เคารพ มันหลักเกณฑ์เดียวกัน พระรูปหนึ่งไม่อยู่ในศีลมันถึงกับตัดคอเจ้าอาวาสและเผาพระไตรปิฎกอย่างนั้นเลยเลยครับท่านประธานที่เคารพ ฉะนั้นวันนี้ผมจึงกราบเรียนว่ามันมิชอบด้วยสิทธิเสรีภาพผู้ที่ไม่มีความผิดต้องรับผิดไม่ได้มีสิทธิเสรีภาพตามกฎหมายรัฐธรรมนูญในหมวดที่สาม ที่บอกว่าให้สิทธิเสรีภาพในการต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมมีตรงไหนล่ะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาเลยต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าปีด้วยตรงนี้ผมจึงกราบเรียนกับท่านประธานว่ามันขัดด้วยหลักของระบอบประชาธิปไตย แต่วันนี้บ้านเมืองมันเกิดวิปริตเขาเรียกว่าวินาศกาเลวิปริตพุทธิ ถึงคราวที่บ้านเมืองจะวิบัติบุคคลที่เราเคยนับถือบุคคลที่เราเคยศรัทธาสติปัญญามันผิดเพี้ยนแปรปรวนไปกับท่านประธานที่เคารพ บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้มาห้าหกปีแล้วจะโกรธใครจะเกลียดใครจะรักหรือไม่รักใครมันไม่ใช่เหตุผลที่ไม่ทำให้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตย เมื่อบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยแล้วใครจะได้รับประโยชน์จากระบบประชาธิปไตยมันอีกเรื่องหนึ่ง ผมจึงบอกว่าต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหกแปด สองสามเจ็ดและมาตราอื่นๆที่เพื่อนสมาชิกกำลังจะลุกขึ้นมาอภิปรายสนับสนุน หลักสิทธิเสรีภาพชัดเจน ผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์เลยทั้งๆที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับท่านประธานครับ ไม่ได้ถูกกล่าวหาไม่ถูกตั้งข้อกล่าวหาไม่ได้มีสิทธิ์ไปแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นและประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรคต้องรับชะตากรรมไปด้วยอยู่ดีๆเป็นสมาชิกพรรคเขายุบพรรคเสียแล้ว ลักษณะเหล่านี้ไม่เคยปรากฏว่าเคยถูกบัญญัติไว้ในประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับใดเลยแม้แต่ฉบับเดียว และเป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปว่ามาตรานี้นำมาจากประกาศของคณะปฏิวัติรัฐประหารคปค และบอกว่าอำนาจอธิปไตยหรือกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศได้ยังไงล่ะครับ ประกาศคณะยึดอำนาจมันสูงสุดกว่ารัฐธรรมนูญ และหลักหนึ่งที่สำคัญมากครับที่ขัดด้วยหลักของระบบประชาธิปไตยที่จำเป็นต้องแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนั่นคือหลักแห่งนิติรัฐ ท่านประธานที่เคารพนิติรัฐคือรัฐที่ปกครองที่ใช้กฎหมายเป็นหลักในการปกครองประเทศ แต่การรัฐประหารมันคือการทำลายหลักนิติรัฐ เพราะเอาบุคคลมาเป็นใหญ่เอาอำนาจมาเป็นใหญ่เอารถถังมาเป็นใหญ่เอาปืนมาเป็นใหญ่แล้วผมยิ่งขำหนักเข้าไปอีกกับท่านประธานที่เคารพหลังจากยึดอำนาจเสร็จผู้ที่ไปสนับสนุนการยึดอำนาจกลับมาเรียกร้องให้ประชาชนช่วยกันเคารพกฎหมาย ผมไม่เข้าใจว่ามันสติมันผิดเพี้ยนไปได้ถึงเพียงนี้ใช่หรือ เพิ่งจะฉีกรัฐธรรมนูญมือยังเปื้อนน้ำหมึกอยู่เลย แล้วมาเชิญชวนให้ประชาชนในประเทศนี้ช่วยกันเคารพกฎหมายเพิ่งจะฉีกกฎหมายสูงสุดของประเทศ ท่านประธานที่เคารพผมอยากกราบเรียนกับท่านประธานว่าการ รัฐธรรมนูญฉบับสองห้าห้าศูนย์มันทำลายหลักนิติรัฐ ทำลายหลักนิติธรรม ในประเทศที่เขาเจริญแล้ว อย่างประเทศสหรัฐอเมริกา คนมากันจากหลายหลายถิ่นฐาน หลายชาติพันธุ์หลายเชื้อชาติจากยุโรปมีแอฟริกามีเอเชียมีแต่เขา ไปอยู่เป็นชาติมหาอำนาจกันได้เพราะเขาเคารพกฎหมายสูงสุดของประเทศ กฎหมายสูงสุดของประเทศคุ้มครองสิทธิคุ้มครองเสรีภาพเขา เขาศรัทธาเขาเชื่อมั่นประธานาธิบดีในประเทศสหรัฐอเมริกาเขาถวายสัตย์ เขาถวายเขาให้เรียกว่า รับตำแหน่งต้องปฏิญาณว่าจะรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญต่อหน้าคัมภีร์ไบเบิล สองพันสามร้อย สองร้อยสามสิบเจ็ด ปีขอโทษประธานสองร้อยสามสิบเจ็ด ปี ที่เขาตั้งประเทศมาไม่เคยฉีกรัฐธรรมนูญแม้แต่ฉบับเดียวเพียงแต่แก้ไขอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดครั้ง ประเทศเราหลายคนไปถวายสัตย์ต่อหน้าพระพักตร์ว่าจะรักษาและปกป้องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนอกจากไม่ปกป้องนอกจากไม่รักษายังไปเอาคำประกาศของคนฉีกรัฐธรรมนูญมาตัดสินคดีอีกครับ นอกจากไม่ปฏิบัติตามคำสัตย์แล้วยังตระบัดสัตย์อีกครับท่านประธานที่เคารพครับแต่ก็อยู่กันได้เป็นคนดีกันได้ผมจึงสนับสนุนเห็นด้วย ว่าต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หกสิบแปด และ สองร้อยสามสิบเจ็ด ด้วยความเคารพครับสวัสดีครับท่านประธานครับ